อ่ะสวัสดีครับวันนี้ เราจะมาใส่ ชุดป้าย ข้าง งานผมเองแต่ ก่อนจะใส่เดี๋ยว ผมจะพามาดูมันเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการ หาค่า ปอนด์ของน็อตใช้ได้กับหลายๆตัวในรถใช้ได้หมดเลยคือถ้าเบื้องต้นเนี่ย นะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวมาดูวิธีกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราผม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 จะพามาอย่าเรียกว่าสอนเลยเรียกว่าเทคมาบอกต่อๆกันเล่าสู่กันฟังเทคนิคพิเศษ เล็กๆน้อยๆกับการหาค่าปอนด์ของน็อตต่างๆ เพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าค่ามันจริงๆเท่าไหร่เพราะเราไม่มี part ไม่มี service manual ไม่มี อ่า part manual ที่จะดูมันว่าแต่ละตัวตัวนี้เท่าไหร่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 แต่ถ้าเราไม่รู้เราจะทำยังไง นี่ วิธีง่ายๆก่อนอื่นสมมติวันนี้เราผมจะมาถอดใส่ชุดป้ายข้าง เราจะมาถอดน็อตล้อแต่คราวนี้เราอยากรู้ว่าน็อตล้อน็อตโช้ค ใช้กี่ปอนด์ ตาม manual ไม่รู้แต่เราจะอ้างอิงจากของเดิม ของเดิมว่าของเดิมมันไขอยู่ประมาณกี่ปอนด์ด้วยวิธีการ test อ่าเบื้องต้น พวกน็อตน็อตโช้คเนี่ยมันจะหลักไม่เกินยี่สิบปอนด์น็อตล้อเนี่ยเกินยี่สิบปอนด์ประแจปอนด์มันก็จะมีตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวเล็กต่างกันยังไงตัวเล็ก ตัวเล็กค่าปอนด์มันก็จะอยู่ประมาณ ไม่เกินยี่สิบห้าปอนด์ ค่าปอนด์มันจะไม่เกินยี่สิบห้าปอนด์มันจะศูนย์ถึงยี่สิบห้าปอนด์ แต่ถ้าตัวใหญ่มันจะอยู่ ตั้งแต่ประมาณสักยี่สิบปอนด์ ค่าปอนด์มันจะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปดปอนด์ถึงสองร้อยสิบปอนด์ อ่าสมมติเราจะถอดตัวนี้ตัวนี้เรา ก่อนอื่นต้องเดาให้ได้ต้องสันนิษฐานให้ได้ตัวนี้คาดว่าน่าจะไม่เกินยี่สิบห้าปอนด์ แต่ด้ามปอนด์เล็ก ตัวนี้มันเป็นหัว สี่หุน หัวเล็กหัวเล็กสุดเราก็จะต้องมีอะแดปเตอร์เพราะว่าตัวถอดเรามันสามหุน ผมเรียกไม่ถูกกับสองหุนสามหุนสี่หุนเอาเอาเป็นว่าอันเนี้ยด้ามเล็กหัวเล็กหัวเล็กมันก็จะใส่กับพวกเบอร์เล็กเราก็จะมีอะแดปเตอร์ต่อ แล้วก็ต่อเข้าหัวหัวกลางเพราะผมเรียกหัวเล็กหัวกลางหัวใหญ่ด้ามเล็กด้ามกลางด้ามใหญ่ อ่าเบื้องต้นเราก็ต้องประมาณให้ได้ สันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะสักสิบห้าปอนด์เอาสิบสามปอนด์ก่อน วิธีการก็คือเช็คลองดู อ่ะอันนี้แสดงว่ายังไปได้อีกอ่าสิบสามแล้วก็เป็นสิบห้า อ่าสิบห้ายังไปได้อีก เราก็เป็นสิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดยังไปได้อีกเราก็เป็นสิบเก้า อ่าสิบเก้ายังไปได้อีกแล้วก็เป็นยี่สิบเอ็ด อืมยี่สิบเอ็ดยังไปได้อยู่ก็เป็นยี่สิบสาม อ่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสามต้องใช้แรงแล้วน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามโอเคเวลาเราดูเราก็จะลองดูว่าพอมันตึงเนี่ยมันจะได้อีกจุดหนึ่ง อ่าเนี่ยอันนี้เบื้องต้นยี่สิบเอ็ดไม่เกินยี่สิบสาม เบื้องต้นยี่สิบเอ็ดไม่เกินยี่สิบสาม คราวนี้เราก็จะถอดเรารู้แล้วเราก็จะถอดแล้ว พอถอดน็อตล้อมันต้องถอดโช้คก่อนไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ อ่าเรารู้แล้วว่าตัวนี้ใช้ยี่สิบเอ็ดไม่เกินยี่สิบสาม ตัวหลังมันจะเป็นตัวเมียเบอร์สิบเก้า ข้างหน้ามันจะเป็นดาว ดาวเบอร์ที่ห้าสิบ อ่านี่มันเป็นดาวเบอร์ที่ห้าสิบข้างหลังเบอร์สิบตัวเมียเบอร์สิบเก้า เสร็จปุ๊บเราก็จะยกโช้คขึ้นแต่ต้องเอาแม่แรงขึ้นก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวรถมันจม เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตล้อเอากิ๊บออกก่อน น็อตล้อมันจะเบอร์สามสิบหก สามสิบหกอันนี้น็อตล้อมีแน่ๆแปดเก้าสิบเก้าสิบ up เราก็จะใช้ด้ามใหญ่ เราก็จะปรับไปที่เก้าสิบก่อน แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องอ่านค่าปอนด์ให้เป็นอ่าตอนนี้ผมเล่นเก้าสิบแปด แต่ด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยบล็อกเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นหกหุน หกหุนเราก็ต้องมีแต่ด้ามปอนด์มันเป็นเขาเรียกอะไรด้ามด้ามลูกบล็อกใหญ่อะสองหุนสามหุนสองหุน สองสามสี่ใช่ไหมไม่รู้เรียกไงไม่รู้ใช้มาตั้งนานเป็นร้อยพันคันยังเรียกไม่ถูกเลยเอาเป็นว่าด้ามใหญ่มันก็เป็นลูกบล็อกต่อจาก จากด้ามใหญ่เป็นหกหุนเพื่อที่จะใส่ลูกบล็อก อ่าคราวนี้เราเราตั้งไว้ที่เก้าสิบแปด เราก็จะไขเข้า เบื้องต้นมันไปได้อีกตัวที่เก้าสิบแปดยังไม่ตัด เราก็จะลดลงมาเหลือ เก้าสิบ เก้าสิบแปดลดลงมาเหลือเก้าสิบ เก้าสิบ แปดเก้าสิบหก อ่ะเบื้องต้นตัวนี้เรารู้ว่าของเดิมเก้าสิบปอนด์ เก้าสิบปอนด์ตอนนี้เราก็จะมาถอด เก้าสิบปอนด์ ผมจะใช้ด้ามพิเศษเปลี่ยนหัวได้ หัวเล็กกลางใหญ่เปลี่ยนได้หมดในด้ามเดียวยืดได้ด้วย เพื่อที่จะถอดมันต้องก้านยาวๆเพื่อที่จะมีแรง แต่จริงๆน็อตล้อน่าจะประมาณร้อยปอนด์ เราจะมาลองเทสโอ้ยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว เราก็จะใส่กลับเข้าไป อ่าคราวนี้เรารู้แล้วว่าเก้าสิบปอนด์ เราก็จะอัดกลับไปเท่าเดิม เท่าเดิมก่อนเบื้องต้น อย่างน้อยไม่รู้อะไรก็ต้องกลับเท่าเดิมก่อน อ่าพอเวลามันตึกๆแล้วมันสุดแล้วเราก็จะใช้ ย้ำอีกสามทีตึกๆตึกๆตึกๆเพื่อความชัวร์อันนี้เท่ากับว่าเราได้ปอนด์เท่าเดิมแต่คราวนี้ถ้าอยากรู้ว่ามันได้อีกไหมแต่ตัวปกติน็อตล้อมจะอยู่ประมาณร้อยหนึ่งผมจะใช้เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดยังได้อยู่ ปกติมันประมาณร้อยหนึ่ง เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย ปกติผมจะขันอยู่ร้อยหนึ่ง สอง สามโอเคเสร็จเรียบร้อยใส่กิ๊บ ใส่กิ๊บเสร็จมาใส่โช้ค โช้คเมื่อกี้มัน เท่าไหร่เท่าไหร่วะ ลืมแล้วเนี่ย ไปดูด้ามก่อนโช้คเมื่อกี้มัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไม่เกินยี่สิบสามปอนด์ เราก็จะไขตัวผู้ตัวเมียให้ตึง ให้ตึงมือเลยเสร็จแล้วก็อัดปอน พอไขตึงมือตึงมือเสร็จแล้วเราก็จะมาอัดปอน ด้วยด้ามปอนเล็กเพราะมันแค่ยี่สิบเอ็ดปอนด์ไม่เกินยี่สิบสามแต่เราจะใช้เอาเริ่มต้นยี่สิบเอ็ดก่อน เราจะเริ่มต้นยี่สิบเอ็ด แล้วก็ดูความตึงเอา อ่ายี่สิบเอ็ดมันยังไม่ตึงเท่าไหร่ก็จะเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามก็ยังไม่ตึง เราจะไล่ไปยี่สิบห้า เพราะบางทีของเดิมมันก็มาไม่ตึง โอเคน็อตโช้คประมาณยี่สิบห้า เบื้องต้น น็อตโช้คประมาณยี่สิบห้าน็อตล้อประมาณร้อยหนึ่งเพราะปกติผมจะไขประมาณร้อยหนึ่ง อันนี้คือสูตรเบื้องต้นง่ายๆสำหรับหาค่าปอนด์โดยที่ไม่รู้ว่ามันกี่ปอนด์เราก็จะอ้างอิงจาก ของเดิมเป็นหลักแต่บางทีของเดิมมันก็มั่นใจไม่ได้เพราะบางทีไขมาไม่แน่นเหมือนกันเราแต่เราก็ต้องมีพื้นฐานเบื้องต้นว่าน็อตตัวนี้มันจะน่าจะกี่ปอนด์อย่างเช่นน็อตแกนล้อเนี่ยน่าจะสักประมาณร้อยปอนด์กำลังดี ไม่เกินกว่านี้ น็อตโช้คน็อตปั๊มน็อตเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะอยู่ไม่เกิน ถ้าเป็นตัวพวกเบอร์สิบเบอร์สิบสองมันจะอยู่ประมาณสิบปอนด์ไม่เกินสิบห้าปอนด์ไม่เกินนี้แต่ถ้าเป็นเบอร์สิบสี่ถึงเบอร์สิบเจ็ดมันก็อยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบปอนด์ไม่เกินนี้ สิบเก้ามันก็อยู่ประมาณสักยี่สิบห้าปอนด์ ประมาณนี้ โอเคไปลอง ทำกันดูไปลอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ เล็กๆน้อยๆก็ยังดี โอเคนะครับแจ๋ว